ดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ Players Championship 2024 นะครับ รายการนี้ทำการแข่งขันกันที่ Telford International เมืองเทลฟอร์ด ประเทศอังกฤษ ซึ่งจะนำผู้เล่น 16 อันดับแรกจาก One Year Ranking ที่ทำเงินรางวัลสูงสุด 16 อันดับมาทำการแข่งขัน ชิงเงินรางวัลรวม 385,000 ปอนด์ แชมป์จะได้รับเงินรางวัล 125,000 ปอนด์ และคะแนน 125,000 คะแนน รองแชมป์จะได้รับเงินรางวัล 50,000 ปอนด์ และคะแนน 50,000 คะแนน ผู้ทำเบรกสูงสุดจะได้รับเงินรางวัล 10,000 ปอนด์ พิเศษกว่านั้นรายการนี้จะนับคะแนนให้สิทธิ์เมื่ออันดับ 1 ถึง 8 ของโลกที่คะแนนดีที่สุดใน 1 ปี เพื่อไปทำการแข่งขันสนุกเกอร์รายการพิเศษ World Master of Snooker ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ช่วงต้นเดือนมีนาคม 2567 อีกด้วยนะครับ แชมป์เก่ารายการนี้นักมายากลชอนเมอร์ฟี่ เอาชนะกัปตันอาลีคาร์เตอร์ 10-4 เฟรม ผู้ทำเบรกสูงสุดชอนเมอร์ฟี่ทำ century break 145 แต้ม รายการนี้ทำการแข่งขันวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2567 จะแบ่งออกเป็น 2 สายสายบนและสายล่าง รอบ 16 คนทำการแข่งขันระบบ 6 ใน 11 เฟรม ผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัล 15,000 ปอนด์ แพ้ตกรอบรับเงินรางวัล 10,000 ปอนด์ และคะแนนตามจำนวนเงินรางวัลที่ได้รับ ผลแข่งประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 มีดังนี้ครับ เริ่มกันที่คู่ช่วงหัวค่ำอ้วนปืนสั้นมาร์กกันเลนพบกับมาร์คเจวิลเลียมส์ เปิดฉากมาร์คกันเลนออกตัวดีมีอนาคตกดไป 3 เซนจูรี่มี 146 112 และ 102 แต้มขึ้นนำ 3-0 เฟรม น้ามาร์คนั่งมึนอยู่ที่มุมเหมือนคนเมาหมัดแทงติดแต่ยืนหยัดบูสู้ไม่ถอยไล่มาเป็น 1-3 จบ section ที่ 1 พักครึ่ง 15 นาที เริ่ม section ที่ 2 น้ามาร์คเริ่มต้นดีไล่แทงเก็บแต้มเก็บเฟรม จี้บี้มาเป็น 2-3 เฟรม แต่ไม่ทันอ้วนปืนสั้นมาร์คกันเลนแทงดีเกินคาดเล่นสบายตามสไตล์เกมนำรอจังหวะสวนกลับจังหวะ 2 ส่องเมื่อมีโอกาสเช็ดเป็นลงก้มเป็นหายหมดทุกไม้จบเกมมาร์คอัลเลนเอาชนะไป 6-3 เฟรม มาร์คอัลเลนผ่านเข้ารอบ 8 คน ไปรอพบคู่ระหว่างแท็กซี่แกรี่วินสันพบกับโฮเซนวาฟีอี คู่ต่อมาเป็นการพบกันระหว่างแท็กซี่แกรี่วินสันพบกับโฮเซนวาฟี เริ่มเกมต่างคนต่างพลาดต่างคนต่างหลุด ยังจับจังหวะเกมของตัวเองไม่ได้ จบ section ที่ 1 เสมอกันไป 2-2 เฟรม เริ่ม section ที่ 2 เกมเปิดสู้กันมันหยด ใครพลาดนั่งยาว ทำได้ดีตามเกมทั้งคู่เสมอกันที่ 4-4 ช่วงท้ายเกมเป็นทางแกรี่วินสันที่ทำได้ดี ดักแทง เก็บเกมปิดแมตช์แซงซ้ายเข้าป้าย 6-4 เฟรม แกรี่วินสันผ่านเข้ารอบ 8 คนไปพบกับมาร์ค อัลเลน มาเริ่มกันต่อที่คู่ดึก ศึกระหว่างเดอะกัปตันอาลีคาร์เตอร์พบกับทอมฟอร์ด เริ่มเกมช่วงแรกทั้งคู่ออกอาวุธหนักใส่กันเลย มีจังหวะซัดไม้เดียวหมด จบ section ที่ 1 เสมอกันไป 2-2 เฟรม ต่อ section ที่ 2 ทอมฟอร์ดเกิดอาการแผ่ว แทงงัดแทงหลุดกันไม่ดีเบรกได้ไปไม่สุด แทงสะดุดมือไม้สั่น สวนทางกับเดอะกัปตันที่นิ่งๆเล่นไปตามจังหวะ มีโอกาสไม่พลาดจบเกม เดอะกัปตันอาลีคาร์เตอร์เอาชนะทอมฟอร์ด 6-2 เฟรม กัปตันอาลีคาร์เตอร์ผ่านเข้ารอบไปพบกับซ้ายปืนกลจัดขาวซิ่ง คู่ปิดท้ายของค่ำคืนเดอะร็อกเก็ตรอนนี่โอซิลิแวนพบกับโจยูล่ง เริ่มเกมอาตีสู้ได้ดีจบ section ที่ 1 เสมอกันไป 2-2 มาต่อ section ที่ 2 เหมือนหนังคนละม้วนอาตีแทงไม่ออกมือไม้เย็นมองไม่เห็นเหลี่ยม เป็นรอนนี่ที่ทิ่มอยู่ฝ่ายเดียวปิดเกมไปอย่างรวดเร็ว 6-2 เฟรม รอนนี่ผ่านเข้ารอบ 8 คนไปรอพบคู่ระหว่าง ฉลามหินมาร์คเซลบี้พบกับเหยี่ยวโฉบแบร์รี่ฮอกกิน ต่อไปเป็นตารางแข่งวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 รอบ 16 คนแข่งขันระบบ 6 ใน 11 เฟรม เหยี่ยวโฉบแบร์รี่ฮอกกินพบกับฉลามหินมาร์คเซลบี้ ช้างอันดาพบกับนพพลแสนคำหรือหมูปากน้ำ